สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับทางทีมงานก็ได้ปล่อยภาพหลุดนะครับของ collabo มาน่าจะครบทุกตัวแล้วก็คือ 5 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งผมได้ดูจากลักษณะเงาเนี่ยคือไม่มีตัวผู้หญิงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้หญิงอาจจะมาเป็นป้อมไหมนะครับหรืออาจจะมาเป็นในทาง skill ของตัวละครหรือเปล่าอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำใบ้ของทีมงานกันนะครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์สักนิดนึงนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะส่งท้ายเกียร์จันทรานะครับ ก็คือวันนี้วันที่ 24 พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับก่อนอัปเดตนะครับ น่าจะอยู่ถึงประมาณตีสี่ 5 โมงตีสี่ตีห้าเนาะอันนี้ก็จะไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เตรียมความพร้อมกันไว้นะครับสำหรับ collabo นะครับ ก็จะเป็นภาพนี้เลยนะครับที่ทางทีมงานนะครับได้ปล่อยมานะครับ ก็ตัวแรกก็น่าจะเป็นฮาจุนมาที่สู้กับซากะนะครับ แล้วนะครับซากะนี่ไง ก็มานะครับนี่เลยนะถือกระบองนะรู้เลยตัวอะไรนะครับ ฮาจุนซากะนะครับ อันนี้แจ็คเดอะริปเปอร์อันนี้ก็จะเป็นพาสิวะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเฮอร์คิวลิสนะครับไลเดนไม่มาเนาะส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมเชียร์คู่เทพเป็น ตัวแจ็คเดอะริปเปอร์กับซากะเนาะแต่มันอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องตัวแจกฟรีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวฮาจุนไหมนะครับ เป็นตัวแจกฟรีเพราะว่ามันดูโกงๆลายๆดีนะครับ อาจจะมาเป็นตัวแจกฟรี collabo ประมาณนั้นหรือเปล่านี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับ ภาพที่ทีมงานได้ปล่อย spoil มานะครับ ก็ ไม่มีตัวผู้หญิงมาเป็นตัวละครเนาะแต่อาจจะมาในรูปแบบ skill อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ มาเดี๋ยวเรามา ID เพื่อนฝากเล่นกันก่อนนะครับ มา ID เพื่อนฝากเล่นนะครับ ตอนนี้มี ruby อยู่ 700 นะครับ เดี๋ยวผมขอไปรับ PVP เพิ่มก่อนนะครับ ก็ผมได้ดันลีก ID นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจบลีกอะไรกันนะครับสำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นนะฮะ จบเพชร3นะครับอ่ะก็ ID เพื่อนฝากเล่นนะครับ นิดนึงนะครับ ID เพื่อนฝากเล่นเนี่ยเปิดได้บาวอัศวินมานะฮะแล้วก็ปั้น max เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า ทำให้ทีมผมพัฒนาจริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนี่นะครับ ก็ ID นี้ ID นี้นะครับ ID เพื่อนฝากเล่นนะครับผมก็วันศุกร์นะครับ ID นี้นะครับผมก็ได้ทำการเนี่ย ดันนะครับดันนะครับดันก็คือดันลีกนะครับดันลีกจนไปจบเพชร1นะนี่นะได้เพชรขึ้นครั้งแรกก็คือ180นะครับก็ผมก็สะสมมานะครับตอนนี้ก็มีอยู่800นะครับที่ขึ้นได้ก็เพราะว่าบาวอัศวินด้วยนะก็ปั้นแม็กมาแล้วก็เป็นตัวละครพวกนี้นะครับซึ่ง ID เพื่อนฝากเล่นเนี่ยได้ทำคลิปเปิดไปแล้ว1รอบนะครับซึ่งเกียร์เนี่ยก็ได้ล่มกับเข็มขัดนะ2ชิ้นเองมั้งเนี่ยนะครับสำหรับจันทรานะแล้วด้วยความที่ พอผมเปิดเสร็จเนี่ยแล้วผมก็มาดูที่ภารกิจเนี่ยผมขาดอยู่อีก4รอบผมจะได้กล่องการันตีกล่อง2นะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาเปิดอีก4รอบกันแล้วมาลุ้นเกียร์จันทรากันว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับแล้วก็เปิดกล่องการันตีกัน กล่อง2กันนะครับสำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นนะครับว่าจะได้เกียร์อะไรหรือเปล่านะครับก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายเกียร์จันทรานะครับถ้า จบนี้ไปนะครับถามว่าจันทราจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเดือนนี้นะครับก็น่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้แล้วว่า จะเป็นแบบไหนในรูปแบบไหนหรืออาจจะเป็นโอกาสพิเศษเอามาอันนี้ค่อยว่ากันนะครับแต่คลิปนี้นะครับก็คือจันทราไปแล้วไปเลยนะครับก็ต้องรออีกทีนึงก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนอยู่เหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดหาเกียร์จันทราเพิ่มกันใน ID เพื่อนฝากเล่นดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปหมุนรูเล็ตกันก่อนนะครับไปเช็คดวง ไปเช็คดวงก่อนว่าเฮ้ยรูเล็ตเนี่ยออกตั๋วกาชาไหมถ้าออกตั๋วกาชาเนี่ยพอมีดวง <laughs> อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับไป ลุยนะครับ4รอบเนี่ยขอสักชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็กล่องการันตีขอเป็นขวานได้ไหมเดี๋ยวได้ขวานมาเดี๋ยวผมเอาใส่ให้บ่าวอัศวินเลย นะครับได้ขวานมานะ ใส่ให้บ่าวอัศวินแน่นอนนะครับไป เปิดมาปุ๊บ โอเคปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะ อ่ะนะครับมาที่กระดานหมุนนะครับหมุนไป ได้อะไรนะครับโอ้ยตั๋วกาชาออกยากจริงนะครับ10ใบเนี่ย จะหมดอยู่แล้วครับเหลืออีกวันเดียวเองนะฮะต่อครับตั๋วกาชานี่ออกยากจริงนะเอ้ยกบกบกบโอ้โหนึกว่ากบอันตรานะคือต้องรีบนะครับต้องรีบกบต้องรีบนะครับต้องรีบเก็บกบต้องรีบเก็บกบไว้รอเดือนหน้าด้วยเพราะเดือนหน้าเดือนโคลโบเนาะก็กบอันตราก็ต้องเก็บกันไว้ด้วยนะครับโหได้อันนี้2ตัวเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปย่อยนะครับถ้ามีเยอะเดี๋ยวเอาไปย่อยได้นะครับไอดีเพื่อนฝากนี่ไงมาแล้วนะครับ1ตัว เดี๋ยวไปดูว่าไอดีนี้พร้อมเดือนหน้าหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครนะครับไม่ได้สนใจเกียร์จันทราแล้วนะครับไม่ได้สนใจตัว บาวอัศวินหรือว่าเรนเจอร์เดือนนี้แล้วก็เก็บตั๋วเก็บ ruby นะครับไว้รอเดือนหน้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ collabo กับ ตั๋วกาชาเก็บไว้เปิดเรนเจอร์ collabo เดือนหน้าอันนี้ผมมี60ใบนะฮะอันนี้ก็จะเป็น800 ruby นะครับผมก็เช็คดวงเมื่อกี้นะครับได้กบมาค่อนข้างเยอะเนาะ3ตัวป่ะเนี่ยกบแดง3ตัวกบฟ้าตัวหนึ่งเดี๋ยวดูกบอันขั้นสูงว่าผมมีกี่ตัวละ30ตัวโอ้โหไอดีเพื่อนฝากเล่น30ตัวครับกบอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเรามาเปิดหาเกียร์กันให้ครบนะคือที่ผมเปิดเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรครับคือมันจะการันตี2กล่อง2อยู่แล้วอ่ะก็เอาไปเถอะเนาะเผื่อได้ลุ้น8ดาวดีๆอ่ะขอขวานนะ ขอขวานขอขวานนะครับ ออกหน่อยนะครับจันทราขวานนะครับ เห็นคนอื่นเขาเปิดได้กันนะผมอยากได้บ้างนะ มาจันทราลูกปุ๊บ โอ้โหกระเป๋า กุญแจ เข็มขัด โอ้คาถานี้ก็ได้อยู่อ่ะแต่อยากได้7จันทรา7ดาวกับ8ดาวอ่ะ โอเคครับรอบแรก โอ้โหรอบแรกเกลือจัด <laughs> คือตู้จะหมดแล้วนะครับตู้จะหมดแล้วออกหน่อยนะฮะช่องกลางก็ได้นะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้เนาะไอดีหลักเติมไป 3,000 นะครับก็ได้เกียร์จันทรามาที่พอใจอยู่เหมือนกันนะฮะถือว่าได้นะ เติมไป 3,000 นะครับผม 3,000 บาทอะ 2,000 รูบี้อะรูบี้แพงจริงเฮ้ยจันทราไม่ออกเลยทุกคนโอ้โห ดูดิ <laughs> อะไรเนี่ยจันทราโอ้โหมันยากเกินไปนะไอดีนี้ถ้ารวมๆแล้วก็เปิดประมาณ 5,000 อะถ้ารวมกับตรงเนี้ยกล่องการันตี2กล่องอะใช่ไหม 5,000 รูบี้นะครับจันทราได้มา2ชิ้น ได้จากการันตีชิ้นหนึ่งแล้วก็เปิดได้ชิ้นหนึ่งเนี่ย โอ้โหรอบสุดท้ายครับ <laughs> รวดเร็วนะครับรวดเร็วซะเหลือเกินนะฮะอะไรเนี่ย <laughs> จันทรามานะครับโอ้มันออก6ดาวมาไอ้นั่นผมไม่ค่อยว่าไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่นะจันทรามาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โคตร ไตถามหาผมจัดแล้วเนี่ยจริง <laughs> อันนี้นะครับเปิดได้อีกรอบหนึ่งโอ้โหไตถามหาแล้วว่าดูดิได้แต่อย่างนี้นะครับไม่ไหวฮะอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องการันตีกันนะครับผมท้อเลยอ่ะเจองี้นะฮะอ่ะก็จะเป็นกล่องการันตีกล่อง2นะครับสำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นนะก็ ID เพื่อนฝากเล่นเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องเก็บให้ครบ 7,000 รูบี้เนาะแต่ผมอ่ะ ตามืดนะครับตามืดตามัวนะครับก็คือใช้ไปก็เลยทำให้เป้าหมายผมไม่ถึง 7,000 ก็เลยได้แค่ 5,000 นะครับตอนนี้ก็กำลังปั้น ID ป้ายเหลืองเก็บให้ครบ 7,000 รูบี้อยู่นะฮะก็ไปดูคลิปกันได้ในการเก็บ 7,000 รูบี้ของผมนะครับมา กล่องการันตีกล่อง2นะครับขวานออกมา9ที1 2ครับผม3ครับ4ครับผม5ครับผม6ครับ7มานะครับ8ปุ๊บกล่อง9กระโดดปุ๊บกด ขวานมาลูกโอ้โหสร้อยจันทราโอ้โห7ดาวอ่ะแต่ ได้สร้อยอีกเอา อาจจะใส่ให้ชิงไอโอได้อยู่นะครับผมมองว่า โอ้มันได้สร้อยอ่ะโอ้โห ได้สร้อยมานะครับก็ได้ 5,000 รูบี้เนาะหมดไปก็ได้มา3ชิ้นนะครับแต่อันนี้ได้เป็นสร้อยนะฮะโอ้ได้สร้อยนะฮะ ได้สร้อยก็นี่เลยใส่ให้ชิเงโอะไปเลยฮะ ไปโอ้ไม่ได้ขวานนะถ้าได้ขวานนี่ผมเอาใส่ให้นี่แล้วนะบาวอัศวินแล้วนะเนี่ย ไม่ได้อ่ะดูดิ <laughs> มันก็ออกยากเกินนะฮะออกยากเกินนะครับเกินไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นสร้อยโอบจันทราชิ้นนี้ก็ดีนะครับเอาไปใส่สายไหวพริบนะฮะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะโหกล่องการันตีกล่อง2ได้สร้อย บ้าไปแล้วนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะครับก็ได้เป็นสร้อยนะก็ใส่ให้ชิงเงโอะได้เลยนะครับอัพ max นะฮะส่วนออฟท้ายก็ลดแร่ก็ได้ครับลดแร่2จุดตึงๆนะฮะชิงเงโอะเราจะได้ไม่ใช้แร่เยอะนะครับ โอ้โหลดแร่มาพอดีเลยนะ ลดแร่มาก็ถ้าอยากให้ออฟมันอยู่แบบเดิมนะครับก็ใช้ ruby เนี่ย ใช้ ruby ในการล็อก option เพื่อมันจะได้สุ่มแค่ลดแร่แบบนี้นะครับว่าเราต้องการลดแร่เท่าไหร่ก็เอา ruby มาเดี๋ยวผมขอล็อกเกียร์นิดนึงเอา ruby มาแล้วก็ยัดแบบนี้เลยนะครับออฟมันจะได้อยู่แค่ลดแร่นะฮะโอ้โห 16.6 ดูดิ 16.6 มาทำไม 18 17.6 ก็เยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับโอ้โหเสียดายว่ะนึกว่าจะได้ขวานนะในใจเนี่ยถ้าได้ขวานมาเนี่ยอัศวินผมโหดเลยโหดกว่านี้อีก <laughs> ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ